<laughs> ไอเด็กที่กล้าเถียงชะชอชะชอก็น่าสนใจอยู่หรอก มังกี้ดีลูฟี่ ฉันจะจำแกไว้จงมา ที่นิวเวิลด์ซะ
One Piece Bounty Rush มัมมัมมัมมา
จะจ่ายแพงกว่าไปทำไมในเมื่อคุณสามารถเติมและได้เพชรที่มากกว่า ขอแนะนำยาดาเกมเซ็นเตอร์ ราคาถูกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้หมดไม่สนลูกใครไม่ว่าจะเป็นเกม One Piece Bounty Rush Call of Duty Blue Archive หรือ Harry Potter Magic Awaken และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่เพจยาดาเกมเซ็นเตอร์ในลิงก์ใต้ description ได้เลย เติมได้ทั้งระบบ iOS และ Android เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะผมมาอยู่กับตัวละครแม่ใหญ่โล่แดงกันบ้างนะผมก็บอกได้เลยนะว่าแม่ใหญ่ตอนนี้นะผมยังไม่ตก meta ไปไหนเลยนะผมสามารถเอามาไต่ rank ในปัจจุบันได้ดีมากๆเลยนะผมเนื่องจากว่าตัวละครแม่ใหญ่เนี่ยมันไม่ได้แพ้คิงหรือควีนขนาดนั้นนะผมเพราะไอ้สองตัวนั้นเนี่ยมันทำมาเพื่อแก้นิกะเป็นหลักนะผมแต่กับแม่ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายเลยนะผมอาจจะไม่ได้กระทบอะไรด้วยซ้ำนะฮะแม่ใหญ่สามารถที่จะสู้ได้ไม่ยากเลยนะผมสำหรับสองตัวละครนั้นนะผมตัวละครแม่ใหญ่นะผมจริง ๆ แล้วนะผมมีตัวละครที่สู้ยากนะผมแค่ตัวเดียวนะฮะก็คือแคคเกอร์นั่นเองนะผมที่เวลาเจอเนี่ยโอกาสที่จะรอดเนี่ยน้อยมากๆเลยนะผมใน rank นะฮะแต่ว่าแคคเกอร์ใน rank เนี่ยก็เจอน้อยมากๆเช่นกันนะผมทำให้แม่ใหญ่เนี่ยก็เวลาที่เอาไปกด rank เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาสักเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่เจอใน rank เลยนะผมส่วนยามาโตะนะผมก็ถ้าเกิดว่าเราดิสโลมันได้เนี่ยแม่ใหญ่ก็สามารถที่จะสวนกลับได้เหมือนกันนะผมที่จะเจอที่เป็นปัญหาหนักก็น่าจะมีแคคเกอร์ตัวเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นนะผมแม่ใหญ่เป็นตัวเลือกแรกๆเลยนะผมในการที่เราจะหยิบสายโล่ดีๆมาใช้ในการไต่ rank นะผมเพราะมีความยืดหยุ่นสูงมากไม่ต่างกันนิกะเลยนะผมเป็นวิ่งก็ได้เป็นโล่ก็ได้เป็นหมัดแถวสองก็ได้นะผมเพราะว่า skill เนี่ย support เพื่อนจากระยะไกลได้ดีสุดๆไปเลยด้วยแล้วก็ทะลุกำแพงด้วยนะฮะส่วนเหรียญที่ผมใช้นะผมก็จะเป็นสามไคโดนะผมจะเน้นการลด cooldown skill หนึ่งเป็นหลักนะผมเน้นการสลับร่างไปมาของ skill หนึ่งนะผมส่วนออฟเหรียญที่ผมใช้นะผมก็จะเน้นแบบ defense เต็มเลยนะผมแล้วก็ เอช พี อ่ะสองช่องนะผม Attack สามช่องนะฮะ meta นี้เราจำเป็นต้องมี damage ติดตัวนะผมเพราะว่าตัวละครใน meta นี้ผมมีแต่ตัวอึดถึกๆทั้งนั้นเลยนะผมที่พยายามจะมาบุกธงเรานะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมายืนให้เขาซ้อมอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเท่าไหร่นักนะผมผมเลยติด Attack มาด้วยนะฮะส่วน support ที่ผมใช้ก็จะเป็น sup แดงนะผม หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดหก นะผมกับเจ็ด tag นะฮะก็จะมี Attacker หมวกฟางพาราเมเซียกับตันนิวโวเวิร์ดเจนนะฮะแล้วก็ฟิชแมนนั่นเองนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน gameplay เลยแล้วกันนะฮะสำหรับตัวละครบิ๊กมัมโล่แดงนะครับผม สิบ บาทก็สามารถลุ้นเป็นเจ้าของ ไอ ดี ดองเพชร หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน เพชรได้ แนะนำเว็บนี้เลยครับ Zombie Rush เว็บสุ่ม ไอ ดี ดองเพชร no เกียร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นอกจากนั้นยังไม่พอมีโอกาสลุ้นได้ EX ติดมาใน ไอ ดี อีกด้วย มีทั้งระบบ iOS และ Android กดลิงก์ใต้ description ได้เลย โอเคครับผมมาอยู่กับเกมแรกนะผมกับดาเรือซันนี่นะฮะเนื่องจากว่าเรามีสายโล่สองตัวนะผมผมก็จะเข้าธงกลางแบบด่วนๆเลยนะฮะไม่สนใจอะไรนะผมเดินมาซับเลยนะผมโดดเข้ามาก่อนแล้วก็โยนไฟไปก่อนเลยแล้วก็ดึงธงให้เพื่อนนะผมเรียบร้อยแล้วก็แช่ยาวๆเลยครับผมช็อตไปหนึ่งทีไอ้โรเจอร์อุ้ยโดนสั่นอะไรวะเนี่ยอ๋อโดนคิงนะผมโดนเหยียบหน้าดิเวรแล้วไงยายโอ้โหพาจะลังกันไม่เป็นไรเรายังอยู่ในธงอยู่นะผมรีบกลับร่างด่วนๆฮะแล้วก็ต้องเติมเลือดแล้วผมขอฉีดหน้าสักทีแล้วกันโรเจอร์ขอเลือดหน่อยนะครับเรียบร้อยแตกไปเลยนะผมเนี่ยเพราะเราใส่ damage นะผมมาเลยแรงจัดๆนะฮะไม่เป็นไรไม่กระเด็นฮะนิกะก็ไม่ได้ def ด้วยนะผมเราสู้กับนิกะได้นะผมโดนไฟอัดหน้าไปหนึ่งทีแต่ว่ามันล้มก่อนหลบสายฟ้ามาหนึ่งทีแล้วก็ฟันฟันฟันรัวๆอ้าวเคาน์เตอร์งั้นขอขอเลือดก่อนเลยขอเลือดก่อนเลยโอเคไม่เป็นไรไม่กระเด็นครับผมก็ไม่ได้ buff อยู่ดีนะฮะเอาแปลงเป็นสายโล่แบบนี้ก็เสร็จผมสินี่ไงตีแรงตีแรงตีเข้าไปแล้วช็อตหน้าไปอีกทีนึงเกือบตายกลับร่างเลยฮะเตรียมครับผมเตรียมปืนเลเซอร์ให้พร้อมนะฮะดอทแล้วนี่แล้วก็ฉีดสักทีเถอะนี่ไงตุ้มแตกไปเลยครับผมนิกะก็นิกะก็ไม่รอดนะผมรอให้มันเปลี่ยนสายก่อนนะฮะแล้วค่อยฆ่าก็ได้นะผมโอ้โหโรเจอร์มารอเลยฮะชาร์จเกจจนเต็มแล้วผมรอมาไหมเราติด boost ขอโยนไฟใส่สักทีนึงโดนไหมโดนนี่ไงต่อเลือดไปก่อนนะฮะแต่ว่าแฉงมาเบิร์ดมาล้างแค้นนี่นิกะหรือเปล่าลบฮาคิอ้าวฮาคิหายแบบนี้อื้อหือฮาคิหายแบบนี้ก็เสร็จผมสิครับผมฟันครับฟันครับผมฟันครับฟันหนึ่งสองหนึ่งสองสามนี่ไงล้มไปล้มไปเตรียมกลับร่างเตรียมกลับร่างกลับร่างเผาไฟอ้าวตีไม่เข้าหรอกเพราะมันเด้งเลือดยังไงแล้วมาเลยดอทดอทแล้วก็เลเซอร์ชะตาเดียวกับนิกะเป๊ะเลยนี่ไงแตกไปอีกหนึ่งนะครับผมเรียบร้อยฮะจะมาล้างแค้นให้นิกะอย่างนั้นเหรอให้อ้าวเอ้ยเหมือนมีลูกสาวลูกสาวจะมาล้างแค้นให้พ่อหรือเปล่าเนี่ยแอบจ้องจ้องมองมองอยู่นะผมรอ boost ซะด้วยเขาเป็นซะด้วยนะผมรอ boost เลยนะฮะแต่เขาไปเล่นกับตรงนู้นก่อนนะผมแล้วก็แวะมาหาเราแล้วไงมาพร้อมซันจิด้วยเราแพ้ทางทั้งสองตัวเลยขอโยนไฟไปก่อนเลยอ้าวเกาะหายแบบนี้ก็เสร็จผมสิครับช็อตไปเลยช็อตแล้วก็ฟันครับผมช็อตแล้วอุ้ยโดนย่ำย่ำเท้าย่ำเท้าใส่เต็มหน้านะผมไม่เป็นไรฟันในซันจิซันจิไม่ตายว่ะไม่ตายไม่ตายแล้วเปลี่ยนสีด้วยไงเดี๋ยวก่อนนะไม่มีท่าหนึ่งก็เสร็จผมดินี่ไงลูกสาวแชงเหรอจะล้างแค้นให้พ่ออย่างนั้นเหรองั้นก็เตรียมชะตากรรมเดียวกันกับพ่อลูกเลยละกัน <laughs> เรียบร้อยครับผมแตกนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด้งเลือดรัวๆติดไฟก็เด้งเลือดรัวๆอุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกหยอกเฉยๆนี่ไงเอาไฟไปกินไฟมันต้องแบบนี้ไม่ใช่เท้าไฟเฉยๆเว้ยหลบออกมาก่อนอ้าวเดี๋ยวจำไม่โดนว่ะเรียบร้อยไงเรียบร้อยตาผมเอาคืนเอา buff ก่อนเลยเอา buff ปุ๊บมามาซันจิมานี่ไงนี่ไงเปลี่ยนตัวไปซะนี่บ่นบ่นอยู่นั่นแหละบ่นไม่หยุดเฮ้ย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 โอ้โหเสียธงข้างบนข้างบนข้างบนนิกะยะฟันไปเลยฟันไปเลยเรียบร้อยผมนิกะแตกไปนะผมโอ้โหแต้มหมื่นสองแล้วผมอ๋อจบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมแรกนะฮะ ใครที่กำลังมองหาพื้นที่ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี เกม One Piece Bounty Rush มาที่นี่เลยครับผม กลุ่มแอดเอกใจเกเรนะผมมีสมาชิกถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะฮะ ต้องการซื้อขาย ไอ ดี หรือ ไอ ดี ดองเพชรนะผมไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android สามารถติดต่อไปที่แอดมินเอกพัฒน์จูจิตได้เลย รับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะ ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้น มาต่อกันกับเกมที่สองกันบ้างนะผมกระดานโลกทาวนะผมก็เหมือนเดิมนะผมผมให้ทิกกะเฝ้าธงแรกไปนะผมแล้วผมไปธงกลางกับคิงเลยนะครับผมเราชอบแบบบวกไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ธงกลางอยู่แล้วไหมเผื่อไปเอาธงด้วยนะผมเผื่อคิงไปไม่ทันนะฮะดึงธงสองไปก่อนเอาคิงโดดอยู่กับที่ที่รอก็แทงอยู่กับที่เดี๋ยวผมขอฉีดคิดรอไปก่อนเลยแล้วกันเอานี่เลเซอร์ของจริงมันต้องแบบนี้เอาเจ็บไปดีครับผมเกินครึ่งหลอดเลยนะผมแล้วก็เข้าธงกลางเหมือนจะไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้ต้องกันนี้ก่อนไอ้นี่มันยิงไม่หยุดเลยเว้ยคิงกับคิดรอมารออะไรกันตรงนี้เยอะแยะครับนี่ไงสไลด์ออกไปก่อนแล้วก็เตรียมช็อตสายฟ้าแตกไหมผมไม่ต้องเปลี่ยนร่างนะผมธงกลางไม่ได้งั้นเราต้องไปเองนะฮะต้องถึงมือแม่ใหญ่แล้วดอทเข้าไปก่อนตีตีตีเข้าไปก่อนครับตีเข้าไปโอ้โหลูกลูกทรพีลูกทรพีเขาลูกทรพีแกหลบไปอือทำแม่ใหญ่ได้ลงคอ ไอ้ คาตาคุริงั้นเหรอเตรียมเลเซอร์ไปเลยฉีดหน้าสักทีหนึ่งนี่ไงไอ้ลูกไม่รักดีเอาแต่มันหลบได้เฉยน่าจะเพราะมันมี auto dodge แน่เลยนะผมอุ้ยโดนต่อยอีกเอาใหญ่เลยนะกลับธงแล้วครับผมชิบหายแล้วไม่ไหวแล้วกลับไปโยนไฟใส่เลยครับผมไอ้ฟี่หลบไปขอเข้าธงหน่อยอย่านะอย่าอย่าอย่าติดไฟไปก่อนโอเคเต็มเต็มแต่ไม่เป็นไรเด้งเลือดต่อยรัวต่อยรัวโอเคได้ฮิตสุดท้ายโดนแรงอยู่แล้วเตรียมผมเอาคืนบ้างช็อตคืนไปเลยแล้วกันแตกไปซะแหลกไปเรียบร้อยครับผมเอาธงกลางด่วนเพื่อนดึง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 ครับดึงดึงเออแล้วก็เดี๋ยวผมฉีดให้ฉีดไปก่อนเลยฉีดนี่กาครับผมโดนเต็มเต็มดอกครับผมกระเด็นไปซะผมเติมเกตรอเลยครับผมไปบุกครับผมเฝ้าให้ผมเฝ้าให้เออสวยครับผมรอครับรอรอเติมเกตอย่างเดียวฮะอยู่กับนิกะยังไงก็ปลอดภัยครับผมเออมาแล้วโดดโดดอ่อนโดดออกก่อนโยนอมตะไปเลยไม่พ้นทางไม่พ้นทางเตรียมเตรียมเตรียมช่วยครับเตรียมช่วย skill ยังไม่มาโอ้โหโอเคโอเคโอ้เด้งเลือดรัวๆโอ้เด้งเลือดรัวๆแต่ว่าไอ้ธงสองเราโดนชิบหายละปล่อยให้ให้นิกะเล่นเลยแล้วกันตรงนั้น นี่ปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยเออตายเลยไม่ปล่อยก็แตกสิครับผมเราตีแรงนะพอเราใส่ attack มาเวแล้วไงมันเป็นอมตะสามฮิตฉีดฉีดหน้านี่ไงคิงอย่างนั้นเหรอตายไปซะเอาเบอร์อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโยนไฟใส่หน้าเอามันตายก่อนนะผมไม่เป็นไรฮะผมก็โซนธงไว้เหมือนเดิมนะผมขอขอ buff เลยขอ buff ความเร็วแล้วกันนะผมเผื่อวิ่งโยกไปโยกมานะต้องกลับร่างแล้วเติมเกจก่อนนะผมตอนนี้เติมได้ไม่เกินร้อยนะผมเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีคนมามีคนมาฟี่เสื้อเหลืองเนี่ยเราต้องทำให้ติดไฟก่อนนะผมไม่งั้นเราน่าจะโดน damage แรงนะฮะไป กลับล่างครับผมเตรียมเลเซอร์ครับจับธงปุ๊บเลเซอร์ปั๊บเอา dodge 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 สี่ dodge dodge สี่ dodge dodge บอกให้ dodge ไงเออ dodge สิหลบมาก่อนแล้วก็ตาผมเลยวิกำลังจะฉีดเลเซอร์โหคิดคิดบุกบุกถล่มมาทำอะไรเนี่ยเอาเรียบร้อยฉีดคืนนี่ไงเรียบร้อยไหมล่ะเด้งไปเลยครับผมโอ้โหคิดไม่น่าเข้ามาเลยผมกำลังจะเล่นอุ้ยชิบหายละคาตาคุริต้องกันธงด้วยสู้กับฟี่ก็ต้องสู้กันธงก็ต้องกันโอ้โหชิปและโดนเต็มๆมันไม่ติดไฟด้วยเต็มดอกครับผมไม่เด้งเลือดด้วยก็แตกเลยครับผมโอ้โหโซโลมาช่วยไว้นะก็น่าจะจบไปที่ร้อยครับผมสำหรับเกมที่สองนะครับผม โอเคครับผมมาอยู่กับเกมสุดท้ายกันบ้างนะผมกับด่านมารินฟอร์ดนะผมโอ้โหเราน่าจะต้องไปธงกลางอีกไหมครับเนี่ยเดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าฟี่จะไปไหนนะฮะโอเคฟี่ดึงธงแรกเราต้องไปกลางแล้วผมไม่มีสายวิ่งนะฮะเราก็ต้องเป็นวิ่งจำยอมนะผมไม่มีทางเลือกนะผมฝั่งตรงข้ามมีคิดรอนะฮะแต่รอจังหวะก่อนหาวิธีเข้าก่อนหลบออกมาก่อนนะครับผมโอ้ยมันเป็นอมตะว่ะฉีดเลยมันดอนแล้วมันดอนแล้วก็ฉีดสวนเดี๋ยวครับผมมาเลยมาเลยดึงฮะดึงดึงน่าจะได้กลางนะผมเป็นไงล่ะนี่บิ๊กมัมมันก็ผิวเหมือนกันนะผมเป็นสายวิ่งได้เหมือนกันนะถ้าไม่มีใครเป็นนะผมเราก็ต้องเป็นเองนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมโยนโอ้โหสวยจัดเลยโซโลสวยมากครับผม แล้วฝั่งนั้นมันมีฟี่โอนิด้วยนะอะไรวะเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวนะนิกะมานิกะมาเราเติมเกตรอครับผมเติมเกตรอหลบมาจะหลักโอ้โหยังโดนอยู่ติดติดฟันไปฟันไปอุ้ยช็อตไฟฟ้าเฮ้ย ช็อตไฟฟ้าอย่าอย่านะคิดรออุ้ยเจ็บกระทืบมาได้นะนิกะโอ้โหโคตรเจ็บเลยขอฉีดเอาเลือดคืนมาก่อนเอาไปกินเรียบร้อยโดนเต็มๆนะผมได้มาครึ่งหลอดก็ยังดีนะฮะดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะผมแล้วก็ดีกว่าโดนตัดเลือดด้วยนะผมยังดีนะมีเด้งเลือดคืนมานะผมโอ้โหปล่อยโซโลเล่นไปฮะตรงนั้นเขาน่าจะไหวแหละมีตั้งหลายตัวแต่ว่าไอ้ไคโดมันดึงธงเนียนๆดูธงบ้านเราเลยนะผมเรากลับไปไม่ได้ต้องกันทีละธงกันตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนเอาคืนนี่ไงช็อตไปเลยแตกไปซะแล้วก็ดึงฮะเราเป็นสายวิ่งจำยอมอีกแล้วนะผมไม่มีวิ่งไงมันก็ต้องเป็นหน้าที่เราอยู่แล้วไหมแต่ว่าแชงสองตัวเหมือนกำลังวิ่งมาทางนี้เลยว่ะเหมือนจะไม่รอดแน่ๆเลยอย่าโดดนะเฟ้ยหลบมาก่อนเดี๋ยวไคโดก็มาอืเต็มหัวเต็มหัวเลยแต่เราติดบูทฟันครับฟันครับผมติดไฟไปให้หมดครับลบฮาคิอุ้ยแชงมาไม่มากันไม่ขาดสายเลยแชง ฟันครับฟันฟันลบฮาคิโอ้โดนไคโดอีกเวนเอ้ย หลบออกไปเดี๋ยวนี้อย่าดึงอย่าดึงเออตายไม่ไม่ตายอีกกันตายเด้งนะผมอย่าดึงนะไว้อย่าดึงกลับล่างก่อนเลยครับผมแล้วก็ฉีดสักทีนี่ไงแตกไปซักไคโด เหลือแชงอีกตัวเหลือแชงอีกตัวโดดไปไหนอะเพื่อนอ้าวโดนบาจารังเต็มเต็มหัวเลยนะเมื่อกี้นะผมเหลือแค่เติมเกรดไว้นะผมเราได้สี่ธงแล้วโซนไว้ฮะรอจังหวะนะผมถ้ามีโอกาสบุกได้ค่อยบุกนะผมแต่ว่าดูจากท่าทางไม่น่าจะบุกได้นะผมเขาติดบูธขนาดนี้นะฮะถอยออกมาเพื่อนถ้าไม่อยากตายหมู่ถอยออกมาก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้าไป โอ้โหไหนๆก็ไหนๆโอ้โหหลบไม่ได้อีกโอ้โหเราโดนตัดเลือดด้วยฉีดไปก่อนแล้วกันนี่ไงอ้าวมันล้มก่อนชิปเป่งละชิปหายแล้วกลับธงด้วยว่ะฮะเลือดเหลืออยู่สี่ร้อยนะผมไม่น่าจะรอดได้ดานโอ้โหสามสิบวิเพื่อนจะตายหมดนะเพื่อนขอร้องโยนไฟไปเลยครับ support ก่อนฮะโยนไฟโดนนิกะนะผมถอยออกมาฮะถอยออกมาคิดรออย่ามาเล็งผมนะถ้าโดนผมน่ะตายแน่นอนนี่ไงช็อตไปเลยครับผมนิกะแต่คิดรอมันมาเลือดเราเด้งเราติดบุ๊บพอดีนี่สวยเลยครับผมสวยเลยฮะสวยเลยครับฟันครับผมฟันครับฟันไม่หยุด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 ฟันจนกว่ามันจะตายฟันเข้าไปครับฟันเข้าไปครับผมกลับล่างกลับล่างกลับล่างครับผมเตรียมเอามาตะอุ้ยโดนตัดเลือดว่ะดึงไปเลยฮะดึงไปเลยถ้ายังไม่อยากตายก็ดึงต่อไปนะผมแตกไปซะโดนนิกากระทืบตายเป็นยังไงแล้วไปครับผมฉีดหน้าบ้านเอาเขาเขาเขานิ่งว่ะเขานิ่งว่ะน่าจะยอมรับชะตากรรมนะผมว่ามันดึงไม่ทันแล้วนะผมก็จบไปที่ร้อยนะผมสำหรับ gameplay บิ๊กมัมนะผมฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe